ท่านเคยเอาน้ำใส่กระโหลกชะโงกเงาตัวเองหรือไม่นะครับว่าท่าน ไม่รู้สึกตัวเองหรือว่าไป บังคับให้ท่านนายกลาออกนะครับต้องการอะไรต้องการผลประโยชน์อะไรหรือไม่นะ
แต่ถ้าผู้ใหญ่ใช้มาพี่ก็จะมีเรื่องกับผู้ใหญ่ด้วย ทบทวนเลยแหละทบทวนการร่วมรัฐบาลเลยแหละทบทวนเลย ทบทวนเลย แล้วไม่ใช่พี่คนเดียวที่ไม่พอใจ เพื่อนกลุ่มพี่อีกประมาณอีก7 สสก็ไม่พอใจรัฐบาลเหมือนกัน คนเรามันต้องมีสำนึกอ่ะถูกปะทำอะไรผิดต้องมีสำนึก เป็นลูกผู้ชายทำผิดต้องรู้จักขอโทษ วันนี้ พี่มาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ได้ทำอะไร แค่จะถามเขาว่าที่พูดไปเนี่ยได้คิดหรือเปล่า
เคยอธิบายแล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นห่วงสำคัญ ในการตั้งรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นห่วงสำคัญที่จะส่งผล นะครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตอนนี้ชัดเจน สถาบันพระมหากษัตริย์ตกเป็นเหยื่อถูกโจมตี นะครับอย่างหนักเลย <coughs> นะครับอย่างน่าเหลือเชื่อนะ ผมเคยเรียนไว้ล่วงหน้าว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดทฤษฎีเลดกาจะนำมาใช้ ทุกพวกทุกเหล่าทุกพรรคเนี่ยจะรวมกันเป็นหนึ่งเริ่มเห็นแล้วยังฮะเริ่มเห็นทุกพรรคมารวมกันเป็นหนึ่งแล้วยัง นะฮะมิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ไล่มาแล้วยังเห็นแล้วยังฮะมิตรกลายเป็นศัตรูประชาชนแห่ไล่และ มันจะจบที่ไร้แผ่นดินอยู่ นะครับผมเรียนอธิบายเรื่องเหล่านี้ไว้ล่วงหน้าแล้วนะ ครับบางคนบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้มันเป็นไปแล้วผมเคยเรียนบอกอธิบายเล่าเรื่องราวเหล่านี้แล้วว่ามันจะเป็น และมันจะหนักถึงหนักมาก ตอนนี้คงชัดเจนมากขึ้นนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็ มากันนอกสถานที่วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น ประเด็นที่ฮอตฮอตกันอยู่ตอนนี้ นะครับเรื่องของ ความขัดแย้ง นะครับเรื่องของสิระกับเต้มงคลกิจ นะครับซึ่งก็เป็นประเด็น Talk and Town สื่อให้ความสนใจกับประเด็นนี้เป็นอันมาก นะครับแล้วก็ประเด็นเหล่านี้คงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกัน นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับและเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย นะครับในเชิง การวิเคราะห์ นะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการสังเคราะห์นะครับพอเราเห็นปรากฏการณ์เสร็จเรามีวิเคราะห์กระบวนการสังเคราะห์จะรู้ว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นมากมายนะ
ก็ถ้าไม่มีเงินไม่มีสตางค์เต้มาบอกสิระกันนะมีสิระ จะ ดูแลในส่วนที่ดูแลได้ไม่สบายใจที่ คุณมงคลกิจหรือเต้นะครับได้ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าท่านนายกรัฐมนตรีสมควรลาออกนะครับเพื่อเสียสละผมมองพฤติกรรมของ มงคลกิจนะครับซึ่ง ตั้งแต่เป็นสสมาเนี่ยนะครับมีแต่เรื่องนะครับไม่ว่าจะพกระเบิดวัตถุระเบิดเข้ามาในสภานะครับ เรื่องหลายๆเรื่องที่พฤติกรรมของท่านเนี่ยนะครับ ได้อยู่ใน คดีที่สน.บางโพท่านต้องการอะไรเรียกร้องอะไร นะครับ ตอนจะมีปรับครม.ก็เรียกร้องว่าจะเป็นรัฐมนตรี นะครับ ท่านเคยเอาน้ำใส่ กระโหลกชะโงกเงาตัวเองหรือไม่นะครับว่าท่าน ไม่รู้สึกตัวเองหรือว่าไป บังคับให้ท่านนายกลาออกนะครับต้องการอะไรต้องการผลประโยชน์อะไรหรือไม่นะครับหรือเงินหมดใช่ไหมครับเพราะเต้ได้บริจาคเงินเดือนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ไม่มีเงินใช้ใช่หรือไม่คุณนะเต้ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกว่ามีการเรียกร้องการยุบสภาการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ฝ่ายรัฐบาลทุกพรรคก็ลงความเห็นว่าก็จะแก้แล้วนะครับ การลาออกของท่านนายกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรการทำงานของท่านเลยนะครับเพราะท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
กลางกับใครได้อย่ามากลางกับพี่เดี๋ยวมีปัญหาหมันไส้อ่ะพูดจาอย่างนี้ได้ไง มึงเกี่ยวอะไรด้วยเราก็ให้ความเห็นว่าสมมุติถ้าสถานการณ์มันวิกฤตขนาดที่แบบมีม็อบ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือม็อบคนที่ตกงาน มาล้อมสภา แล้วมันทำให้บ้านเมืองไปไม่ได้ แล้วก็สมมติถ้าเจ้าที่รัฐเนี่ยจะใช้กำลัง กับนักศึกษาเนี่ยพี่ก็พอมองว่ามันจะเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นก็เลยเสนอไปว่าสมมติถ้าท่านนายกควบคุมไม่ได้ก็ต้องเสียสละ ก็แค่นั้นเองแต่ถ้าท่านนายกควบคุมได้ก็อยู่ต่อไป ไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่เผอิญว่านายสิระเนี่ย ความจริงมันเป็นเพื่อนร่วมรุ่นผมนะ แล้วก็มาให้สัมภาษณ์ว่าให้ผมลาออกว่าถ้าไม่มีเงิน บริจาคโควิดหมด ก็ให้ไปขอเขาได้เนี่ยพูดจาทำนองว่าอะไรนะ ตักน้ำใส่กะโหลกชโนกดูเงาพูดได้ยังไง นี่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะ มากเลยนะ แล้ววันนี้เนี่ยคือพอพูดเสร็จปุ๊บก็เปิดตูดแนบหนีไปหาลุงป้อมเลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เอามาพูดเนี่ยคือลุงป้อมใช้มาพูดหรือเปล่า ถ้าลุงป้อมใช้ให้มาพูดเนี่ย ก็มีเรื่องกัน แต่ถ้าลุงป้อมไม่ได้ใช้ให้มาพูดเนี่ย สิระไม่ต้องมาเคลียร์กับผม ไม่เคลียร์มีปัญหาแน่ คืออย่าคิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังแล้วจะมาพูดจาอย่างงู้นอย่างนี้กลางไป กลางกับคนอื่นได้เนี่ยกลางกับใครได้อย่ามากลางกับพี่เดี๋ยวมีปัญหาอ๋อติดใจอยู่แล้วติดใจอยู่แล้ว คือสมมติถ้าผู้ใหญ่ใช้มาเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ต้องผิดใจกับพี่อ่ะ แต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้ผิดไม่ได้ใช้มา ก็ไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ แต่ถ้าผู้ใหญ่ใช้มาพี่ก็จะมีเรื่องกับผู้ใหญ่ด้วยทบทวนเลยล่ะทบทวนการร่วมรัฐบาลเลยล่ะทบทวนเลย ทบทวนเลย แล้วไม่ใช่พี่คนเดียวที่ไม่พอใจ เพื่อนกลุ่มพี่อีกประมาณอีก7 สสก็ไม่พอใจรัฐบาลเหมือนกัน คำว่าไม่พอใจคือไม่พอใจว่า สถานการณ์มันณปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนพรรคอื่นๆที่มีปัญหาอยู่ ว่าสถานการณ์มันวิกฤตแล้วก็มองว่ารัฐบาลเนี่ย แก้ไขด้วยอารมณ์ ไม่ได้แก้ไขด้วยวิธีละมุนละม่อม ทำได้ยังไงอ่ะไปจับนักศึกษา แทนที่จะพูดคุยกัน ถูกปะ อะไรอะรุ่มมารวยเพื่อให้บ้านเมืองไปได้ก็ทำไม่ใช่คิดว่าตัวเองเป็นทหาร แล้วก็จะใช้ ความเป็นทหารในสมัยก่อน มาใช้ในการบริหารบ้านเมืองในปัจจุบันนี้
นะครับ
เขาไม่มีอะไร เขาเป็นคนเริ่มก่อนนี้ ถูกปะ แทนที่จะมีสำนึกขอโทษขอโพยก็ไม่มี ถูกปะ พี่ลูกผู้ชาย ฆ่าได้หยามไม่ได้ หยามไม่ได้
เขาทำแบบนี้เราจะยังไงต่อคะเหมือนเขาไม่อยากจะคุยกับเรา
คือคนเรามันต้องมีสำนึกอ่ะถูกปะทำอะไรผิดต้องมีสำนึก เป็นลูกผู้ชายทำผิดต้องรู้จักขอโทษ วันนี้ พี่มาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ได้ทำอะไร แค่จะถามเขาว่าที่พูดไปเนี่ยได้คิดหรือเปล่า มันกระทบคนอื่นเขา มันเสียหาย ถูกปะ ไม่ใช่ว่า ถือดีมาจากไหนแล้วก็ ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ไม่ใช่ด่าเฉพาะพี่คนเดียว แล้วก็ตำหนิพี่มาหลายครั้งแล้ว ถูกปะ คือในเมื่อตำหนิแล้วเนี่ยคือเป็นลูกผู้ชายอ่ะ ชอบว่าคนอื่นลับหลัง ที่ไม่ชอบ คือว่าก็ว่าต่อหน้าเลย เราผิดตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนยอมรับ แต่ถ้ามา
เราคงเห็นเชิงปรากฏการณ์นะครับเหตุการณ์นี้ก็ มีการฟึดฟัดหวิดวางมวยกันนะฮะเกิดขึ้นกลางสภา <coughs> ผู้แทนราษฎร นะครับซึ่งคุณชวนหลีกภัยในฐานะ ประธานรัฐสภานะครับก็มา ห้ามศึก ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าจะไม่ฟัดกันกลางสภาอย่างไรก็ตามนะครับสิระก็ไปแจ้งความนะครับ ใส่มงคลกิจนะครับบอกว่า ข่มขู่นะฮะซึ่งสื่อมวลชนก็เข้าไปทำข่าวกันจำนวนมาก ในขณะที่มงคลกิจ นะครับก็ให้ทนายความไปฟ้องนะครับต่อสิระ นะครับในข้อหา หมิ่นประมาท นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะหลังจากที่สิระออกมาแถลงข่าว โจมตีมงคลกิจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็เพราะว่านะครับมงคลกิจนั้นเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นะครับ บอกว่าต้องลาออกนะครับโดย ยืนยันว่าหากไม่สามารถที่จะแก้ไขนะครับปัญหาสถานการณ์ได้ นะครับถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ ก็ควรจะลาออก ไม่ต้องการให้เกิดการปะทะกันระหว่างเด็กนักเรียนนักศึกษา ประชาชนนะครับซึ่งเขาเชื่อว่าจะมีการไปล้อมสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งนะครับยาวนานนะครับและจนเป็นที่มาของการเสียชีวิต ของประชาชนอีกต่อไป <coughs> นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของสิระนะครับซึ่งเป็นเด็กของลุงป้อมนะครับก็ออกมาปกป้องซึ่งสิระตอนนี้ก็เป็น ประธานกรรมาธิการกฎหมาย นะครับก็มา ตอบโต้ นะครับกล่าวหา นะครับอย่างที่เป็นตามข่าวนะครับโดยเฉพาะกล่าวหาว่าไม่มีเงินหรือเปล่าอยากจะเรียกร้องเงินหรือว่าต้องการอะไรทำไมมาทำแบบนี้มาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกทำไม นะครับ มงคลกิจก็บอกว่าสาเหตุที่เรียกร้องก็บอกว่าถ้าควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ก็ตัดสินใจลาออกซะนะครับเพราะมิฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็จะบานปลายมีคนตายมีคนได้รับบาดเจ็บถ้าคุมสถานการณ์ได้ก็แล้วไป นะครับนี่ก็เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับถ้าดูในเชิงปรากฏการณ์เป็นความขัดแย้งกันระหว่างสิระ นะครับกับเต้มงคลกิจ แต่ ในทางกลับกัน ตอนนี้ก็มีพรรคร่วมนะครับรัฐบาลอย่างน้อย8พรรคการเมืองก็แสดงท่าทีจะถอยห่างออกจากรัฐบาล นะครับก่อนหน้านี้ พรรค ภูมิใจไทย นะครับก็มีการแถลงว่าพร้อมจะทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็จะให้มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แถลงในการสนับสนุน ในขณะที่ <coughs> นะครับหัวหน้าพรรคเขานะซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับอนุทินชาญวีรกูลนะก็มาบอกว่าได้คุยกับพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เรื่องนี้แล้ว นะครับในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคใหญ่พรรคหนึ่ง ก็ออกมาแถลงให้ทนายความออกมาแถลงบอกว่าเห็นด้วยที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับแต่ไม่ให้มีการแก้ไขหมวด1หมวด2คือหมวดพระมหากษัตริย์ นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าดูในเชิงการวิเคราะห์นะครับก็เป็นความขัดแย้งของสองคนที่ทะเลาะกันไปมานะครับแต่ในเชิงการสังเคราะห์ไม่ใช่นะครับ ในเชิงการสังเคราะห์เป็นอย่างนี้ครับ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย นะครับทำการปรับคำตรีนะครับหลังจากที่ขจัด4กุมารออกไปคือมีทั้งหมด5ตำแหน่ง4กุมารออกไป แล้วทำการปฏิรูปพรรคการเมือง2พรรคการเมืองคือพลังประชารัฐ และปฏิรูปรวมพลังประชาชาติไทยเสร็จ ต้องทำทั้งหมด3ยุทธวิธี นะครับ1 4กุมารออกไป2ปฏิรูปพรรค2พรรคการเมืองนะครับเรียบร้อยควรจะตั้งคนที่มีความสามารถเข้าไป แต่พลเอกประยุทธ์เลือกนะครับที่จะเอาพวกของตนเองซึ่งผมบอกไว้แล้วมันจะมี2ทางเลือกนะครับคือ1ความสามัคคี2แตกหักซึ่งตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนนะครับว่าเข้าสู่กระบวนการแตกหักและผมเคยเรียนย้ำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าตั้งคณะรัฐมนตรีก่อน ที่จะงบประมาณปีพุทธศักราช 2564 เนี่ยผ่าน เตรียมพร้อมให้ดีพรรคร่วมรัฐบาลจะแตก นะครับและก็โดยเฉพาะในพลังประชารัฐ ที่ผ่านมาก็คงเห็นชัดนะครับว่าในพลังประชารัฐกลุ่ม3มิตรกลุ่ม4มิตรทั้งหลายเนี่ย นะครับก็แตกแยกในเฉพาะพลังประชารัฐนะครับการออกมาแถลงการของพรรค ภูมิใจไทยนะครับการเคลื่อนไหวของมงคลกิจซึ่งเป็นแกนนำของกลุ่ม10พรรคการเมืองนะครับคงทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้น นะครับว่าในรัฐบาลนั้นกำลังเกิดความแตกแยกนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยก็มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์นะครับบอกว่าถ้าแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ก็จะทำการยุบสภา ในเชิงการสังเคราะห์ผมเรียนสิ่งเหล่านี้ไว้แล้ว นะครับต้นเหตุมาจากอะไรต้นเหตุมาจากการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด ซึ่งยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดในช่วงโควิด -19 ที่มียุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยนะครับในเฟสแรกป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู เฟสที่2นะครับจะต้องเกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องของการปฏิรูปประเทศ นะครับแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจนะครับและเข้าสู่โหมดที่สำคัญก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่ปรากฏว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เขา พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจเอาพวกของตัวเองผมเสนอให้เอา4ท่านมานะครับจากนั้น ต้องทำกระบวนการ 1 2 3 4 5 ตั้งสภาปฏิรูปขึ้นมา พอไม่ตั้งสภาปฏิรูปขึ้นมาเสร็จเขาจะใช้วิธีการจะไปตั้งสสลงสสลอะไรขึ้นมาแทนนะครับซึ่งปรากฏว่าเป็นเกมที่ฝั่งไอ้แมวเป็นผู้กำหนด ตอนนี้เกมจึงเปลี่ยนไอ้แมวก็เลยเป็นคนกำหนดสถานการณ์ นะครับพรรคร่วมรัฐบาลจึงแตก นะครับเกมเปลี่ยนหมดเลยฮะเกมเปลี่ยนหมดเลยตอนนี้เราเห็นใครไปเชื่อมงคลกิจที่กอดกับพลเอกประยุทธ์จู่ๆก็เปลี่ยนท่าทีขึ้นมาอย่างกระทันหัน ใครจะไปเชื่อว่า พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยที่เอาอยู่ร่วมรัฐบาลก็มีท่าทีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักกับรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ใครไปเชื่อว่า ม็อบที่รักๆกันอยู่เนี่ยนะม็อบที่คนไทยที่รักกันอยู่จู่ๆก็เป็นม็อบขึ้นมาใครไปเชื่อปรากฏการณ์เหล่านี้กลับมาเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นตามลำดับ นะครับสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นยังไงต่อไปพอหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับนะฮะก็จะหนักไปเรื่อยๆนะครับถามว่าจะแก้ไขปัญหาได้ไหมแก้ได้ยากไหมไม่ยาก นะครับอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกคนต้องได้รับบทเรียนนะครับและผมบอกแล้วนะครับเคยอธิบายแล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นห่วงสำคัญ ในการตั้งรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นห่วงสำคัญที่จะส่งผล นะครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตอนนี้ชัดเจน สถาบันพระมหากษัตริย์ตกเป็นเหยื่อถูกโจมตี นะครับอย่างหนักเลย <coughs> นะครับอย่างน่าเหลือเชื่อนะ ผมเคยเรียนไว้ล่วงหน้าว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดทฤษฎีเลดกาจะนำมาใช้ ทุกพวกทุกเหล่าทุกพรรคเนี่ยจะรวมกันเป็นหนึ่งเริ่มเห็นแล้วยังฮะเริ่มเห็นทุกพรรคมารวมกันเป็นหนึ่งแล้วยัง นะฮะมิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ไล่มาแล้วยังเห็นแล้วยังฮะมิตรกลายเป็นศัตรูประชาชนแห่ไล่และ มันจะจบที่ไร้แผ่นดินอยู่ นะครับผมเรียนอธิบายเรื่องเหล่านี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว นะครับบางคนบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้มันเป็นไปแล้วผมเคยเรียนบอกอธิบายเล่าเรื่องราวเหล่านี้แล้วว่ามันจะเป็น และมันจะหนักถึงหนักมาก ตอนนี้คงชัดเจนมากขึ้นนะครับว่ามันจริงอย่างที่ผมเรียนไว้หรือไม่ นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์จะหนักขึ้นเรื่อยๆจะยกระดับความแตกแยกนะครับภายในรัฐบาลจะเพิ่มมากขึ้น นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้โอกาสที่จะมีการยุบสภาก็เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วถึงเวลาได้ยังที่จะพลเอกประยุทธ์จะลาออกยังไม่ถึงเวลา ถึงเวลาหรือยังที่พลเอกประยุทธ์จะยุบสภายังไม่ถึงเวลา นะครับสถานการณ์กำลังงวดเข้าไปทุกทีฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นและก็ประชาชนได้เห็นในทางกลับกัน ได้เห็นขบวนการล้มเจ้ามีจริง นะครับแล้วก็ได้เห็นว่ามีพรรคการเมืองและนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องและที่สำคัญก็คือว่ายังสาวไม่หมดถึงผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังและผู้บงการเหล่านั้นจะต้องรับผิดชอบในการกระทำครั้งนี้ นะครับ ผมถึงเรียนหุ้นส่วน นะครับว่าใจเย็นๆใจเย็นๆเย็นเย็นเย็นเหมือนน้ำลวกไก่ <laughs> น้ำลวกไก่มันร้อนนะคนบอกใจเย็นๆเหมือนน้ำลวกไก่ นะครับรอดูสถานการณ์การแตกกันของพรรคร่วมมาสะท้อนว่าสิ่งที่ผมเรียนไว้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องจริง สิ่งที่ผมอธิบายสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว นะครับและมันก็จะเกิดขึ้นอีก และก็มันจะหนักขึ้นตามลำดับ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับพี่น้องคนไทย ผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คงเป็นบทเรียนที่ดีให้กับพลเอกประยุทธ์ นะครับเป็นบทเรียนที่ดีให้กับนักการเมืองที่ไม่ใช่ดูการเมืองแค่ตามองเห็น เป็นบทเรียนให้กับประชาชนคนธรรมดาที่สนใจการเมืองว่าการเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อน นะครับการทำนายทายทักหรือบอกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะเป็นวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่เป็นไสยศาสตร์นะเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นทางการทำนายทายทักแบบโหรนะฮะผมทำนายทายทักแบบวิทยาศาสตร์นะอ้างอิงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเพราะนักการเมืองและพรรคการเมืองเนี่ย เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเขาจะเลือก ประชาชนเป็นสำคัญเพราะเขาลงทุนไปสูงเขาไม่มาเลือกเราพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเลือกประชาชนเป็นสำคัญ นะครับเขาต้องเอาตัวรอด ให้พรรคการเมืองและเขาเนี่ยกลับมาดำรงคงอยู่ให้ได้นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในระหว่างนี้ เอาล่ะ สำหรับเรื่องนี้เป็นเพียงบทเรียนเท่านั้นปรากฏการณ์ระหว่างสิระที่หวิดวางมวยกับมงคลกิจยังไม่จบนะครับยังคงเป็นประเด็นต่อไป และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดามันกำลังสาวไปบางประการแต่อย่างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ม็อบก็เบาบางลงหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกัน